ธรรมของพระพุทธเจ้า กับธรรมของพวกเรา มีผิดกันอยู่มาก ธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นธรรมที่รู้ ที่เห็น ที่ละ ปล่อยวาง อยู่กับใจจริงๆธรรมของพวกเรา เป็นธรรมสั่งสม เรียนรู้มาก จำได้มากเท่าไรยิ่งสั่งสม ไม่ได้ ถอดได้ถอนเหมือนพระพุทธเจ้าและสาวกท่าน ฉะนั้นธรรมจึงต่างกัน ธรรมเรามันธรรมจำได้มาจากความจดจำ จดจำจากตำรับตำราจดจำจากครูจากอาจารย์ จดจำจากคำบอกเล่าต่างๆรวมแล้วก็เรียกว่าธรรมจดจำ คือได้มาจากการจดจำ ส่วนธรรมของพระพุทธเจ้าและสาวกทั้งหลายท่านนั้น ได้มาจากความจริง ความจำกับความจริงจึงต่างกันอยู่มาก ความจริงจริงถึงไหนจริงถึงไหนละได้ถึงนั้นรู้ได้ถึงนั้น มีความสบายตามขั้นภูมิแห่งความรู้ความ จริงของตนที่ได้รู้ได้เห็นภายในจิตใจ ส่วนพวกเรานี่ จำได้เท่าไหร่ แทนที่จะเป็นการ แก้หรือถอดถอนกิเลสกลับเป็นการสั่งสมกิเลสขึ้นด้วยความสำคัญ ของตนว่าเรียนได้จำได้ มากขึ้นเท่านั้นเท่านั้น นี่ที่ท่านอาจารย์มั่นท่านว่า ธรรมของพระพุทธเจ้าเมื่อสถิสิงสถิตอยู่กับ ปุถุชนจึงเป็นธรรมปลอม เป็นธรรมปลอม แต่เมื่อสิงสถิตอยู่กับพระอริยเจ้าย่อมเป็นธรรมจริง นี่ท่าน พูดรวมไว้ในบรรดาพระอริยเจ้าทั้งหลายมีสี่ คือพระโสดาสกิทานาคาอรหันต์ นี้ล้วนแล้วตั้งแต่เป็นพระอริยเจ้า แต่เป็นพระเจ้าใน ขั้นเสขบุคคล อเสขบุคคล คำว่าเสขบุคคลคือผู้เป็นอริยเจ้าแล้วแต่ยังต้องศึกษาเพื่อทำขั้นสูงขึ้นไปตั้งแต่ขั้นพระโสดาถึงขั้น อรหัตตมรรคเรียกว่า เสขาบุคคล เสขาบุคคล ผู้ยังต้องศึกษา ส่วนอเสขบุคคลนั้นหมายถึงผู้ได้บรรลุถึงพระอรหัตผลล้วนๆแล้ว รวมแล้วก็เรียกว่าพระอริยเจ้า ธรรมที่ว่าสิงสถิตอยู่ในพระเจ้านั้น พระเจ้าจึงเป็นของจริงตามส่วนคือส่วนแห่งพระเจ้ามันผิดกัน เช่นพระโสดา ภูมิธรรมแห่งพระโสดาพระโสดานั้นจะไม่ปลอม ธรรมในขั้นพระโสดาของพระโสดาย่อมไม่ปลอม แต่พระโสดา ยังต้องปลอม ในขั้นสกิทาคาอนาคาอรหัต อยู่โดยดีแม้จะจำมาได้มากมายหรือได้ฟังจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้า มาแล้วก็ตาม เพราะนี้เป็นความจำ ไม่ใช่เป็นความจริงที่รู้เห็นขึ้นกับตน ทีนี้พระสกิทาคา ก็เป็นความจริงสำหรับขั้นของพระสกิทาคานั้นแต่ยังปลอมในขั้นอนาคาและอรหัตเช่นเดียวกัน การได้ยินได้ฟังจะมากน้อยเพียงไรซึ่งเลยภูมิของตนไปแล้วนั้นจะมีตั้งแต่ความจำความคาดความหมายไว้เท่านั้น ยังไม่เป็นความจริงเต็มส่วนภายในจิตใจตนเลยจึงเรียกว่าธรรมประเภทนั้น ก็ยังปลอมเท่านั้น พระ อริยะ สองขั้นนี้ ทีนี้ขั้นพระอนาคา ท่านก็ จริงสำหรับขั้นของท่านแต่ยังปลอมในขั้น พระอรหัตผล แม้ท่านจะเข้าอกเข้าใจวิธีการต่างๆที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้แล้วก็ตาม ก็เหมือนอย่างเราเข้าใจในแบบแปลนแผนผังต่างๆ แต่ที่จะสำเร็จเป็นตัวบ้านตัวเรือนขึ้นมา ตามแบบแปลนแผนผังที่เราจดจำไว้นั้นแล้วไม่นั้นเนี่ยยังไม่เป็นมันเป็นไปไม่ได้ต้องลงมือทำตามแปลนนั้นจนสมบูรณ์แล้วจึงจะเต็มภูมิ ส่วนพระอรหัตผลนั้นเป็นนั้นว่า จริงเต็มส่วนเลย ทำเมื่อได้สิงสถิตอยู่ใน พระอรหัตบุคคลแล้วจึงเป็นธรรม บริสุทธิ์ สุดส่วน ไม่มีทางต้องติด นี่แหละความจำกับความจริงมีต่างกันอย่างนี้ คือต่างกันไปโดยลำดับลำดา ด้วยเหตุนี้ คำว่าปริยัติคือการศึกษาเราเรียนมาแล้วจึงไม่อยู่เพียงแค่นั้น ยังต้องมีปฏิบัติปฏิเวทสาม ทำสามข้อนี้แยกจากกันไม่ได้ถ้าผู้ต้องการ มรรคผลตามศาสนธรรมของพระพุทธเจ้า จะต้องมีการเกี่ยวเนื่องกันไป คำว่าปริยัติได้จากการศึกษาเราเรียน การศึกษาจะศึกษาเราเรียนแบบที่เราเรียนสอบกันนี้ก็ เป็นอีกแบบหนึ่ง เราจะเรียกว่ามันกลายเป็นโลกไปก็ได้ถ้าเรียนแบบนั้น แต่คำว่าปริยัติในครั้งพุทธกาลนั้นเรียนเพื่อประพฤติปฏิบัติโดยตรง เป็นปริยัติได้จากการศึกษาสำเนียกหรือ จากอุปัชฌายะเป็นต้นเวลาท่านสอนท่านจะสอน กรรมฐานห้าให้ เกสาโลมานะขาทันตาตะโจนี่ได้แต่ภาคปริยัติ ให้จำไว้ แล้วนำไปประพฤติปฏิบัติตามที่ เราเรียนจากอุปัชฌายะมาแล้วนี้ ออกจากนั้นก็ขยายไปเป็นอาการ32เป็นธาตุ18อินทรีย์22แล้วแต่อย่างที่ท่านว่าไว้ในวิปัสสนาภูมิ แต่ยังไงก็ พ้นจากการปฏิบัติไปไม่ได้ แล้วให้ประพฤติปฏิบัติ สถานที่ที่จะปฏิบัติ ท่านก็สอน ว่าให้ไปอยู่ในสถานที่โน้นโน้นป่าไม้โน้นชายเขา โน้นเป็นที่สงัดงบเงียบโน้นภูเขาโน้นถ้ำ เป็นที่เหมาะสมแก่การประกอบความภาคเพียรเพื่อการถอดถอนกิเลสอันจะยัง ปฏิเวทธรรมให้ปรากฏขึ้น โดยลำดับ นี้เมื่อเรา เรียนด้วย ความสนใจ ที่จะพึงปฏิบัติและเราได้ปฏิบัติด้วยความเต็มใจดังที่เรียนมาแล้วนั้น ผลจะจึงเริ่มปรากฏขึ้นมานับตั้งแต่ขั้น ความสงบเย็นใจ ที่เกิดขึ้นจากการอบรมภาวนาที่เรียกว่าสมาธิ คำว่าสมาธิที่เราเคยจำได้ก็จะเห็นสมาธิขึ้นภายในใจของตน เป็นขั้นๆของสมาธิ คืออย่างต่ำอย่างกลางอย่างละเอียดหรืออย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียดก็ได้ แล้วก็ปัญญา ได้แก่ความพิจารณาสอดส่อง ใคร่ครวญตามเหตุตามผล โดยถือ เกสาโลมาหรืออาการ32นี้เป็นต้นเหตุแห่งการพิจารณา คลี่คลายขยายออกดูสิ่งเหล่านี้ ว่ามีลักษณะอย่างไรตามหลักธรรมท่านสอนไว้ว่าเป็นกองอนิจจัง กองทุกขังกองอนัตตาอยู่เต็ม รูปกายอันนี้ แม้แต่เวทนาความสุขความทุกข์ความเฉยเฉยก็เป็นกองอนิจไตรลักษณ์ สัญญาสังขารวิญญาณแต่ละอย่างละอย่างล้วนแล้วตั้งแต่เป็นกองอนิจจังทุกขังอนัตตาให้เรียนให้สำเนียกให้สังเกตพิจารณาใคร่ครวญตามนี้ คลี่คลายดู เป็นชิ้นเป็นอันทั้งรวมกันอยู่ ทั้งเอามารวมกันเข้าทั้งแยกขยายออกเป็นส่วนเป็นชิ้นเป็นอัน ตามฐานะของจิตที่มีความช้าเร็วต่างกัน จนเป็นที่เข้าใจ เมื่อเข้าใจสิ่งนี้ประจักษ์ ด้วยการพิจารณาแล้วปฏิเวทะคือความรู้แจ้งในสิ่งนั้นๆย่อมปรากฏขึ้นเป็นลำดับ คำว่าปฏิเวทะคือความรู้แจ้งแทงตลอดนี้รู้แจ้งแทงตลอดไปโดยลำดับไม่ใช่ตลอดไปหมดสักทีเดียวนอกจากขิปปาภิญญาผู้ที่ รู้ได้เร็วเท่านั้น แล้วคำว่ามรรคผลนิพพานมรรคก็ได้แก่ข้อปฏิบัติ ผลก็ได้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติ เช่นความสงบเย็นใจ เป็นต้น จนกระทั่งถึงวิมุตติหลุดพ้นจะนอกเหนือไปจาก การปฏิบัตินี้ไม่ได้เลย คำว่าปฏิเวทะคือความ รู้แจ้งก็รู้แจ้งไปเป็นลำดับลำดา ตามขั้นแห่งธรรมตามขั้นของจิตหรือตามขั้นของปัญญา จนกระทั่งแทงทะลุปูโปร่งไปหมดไม่มีสิ่งใดเหลือแล้วนั่นแหละเรียกว่า ปฏิเวทธรรมแต่อย่างเต็มภูมิ แล้วก็ปรากฏเป็นความจริงขึ้นมาภายในจิตใจล้วนๆนี่คือการรู้ความจริงรู้อย่างนี้ เห็นความจริงเห็นอย่างนี้ ละได้ตามความรู้ความเห็นความเข้าใจนั่นจริงๆไม่สักแต่ว่าจำชื่อได้แล้วกิเลสมันเต็มหัวใจเหมือนกับภูเขาไฟทั้งลูกไม่บกบางลงบ้างเลยนั้นก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรในการเรียน แต่การกล่าวทั้งนี้ ไม่ได้มีการตำหนิติเตียนผู้ที่เรียน โดยถ่ายเดียว เรียนเพื่อประพฤติปฏิบัติเป็นแนวทางโดยถูกต้องแต่เรียนเพื่ออย่างอื่น ไม่จัดเข้าในหลัก แห่งการศึกษาศาสนธรรม ที่พระองค์ท่านมีพระประสงค์จะให้แก้ กองทุกข์ซึ่งมีอยู่ภายในจิตใจอันสืบเนื่องมาจากกิเลสเป็นต้นเหตุเป็นเหตุเป็นปัจจัย ผู้นับถือศาสนาจึงควรคำนึงถึงเหตุถึงผล ของพระศาสนาที่พระพุทธเจ้าประทานไว้ มากกว่าอย่างอื่น นี่เราพูดถึงเรื่อง ความจำกับความจริง มันต่างกันอย่างนี้ ความจริงเข้าถึงไหน กิเลสหลุดลอยไปถึงนั้นความจริงเข้าถึงเข้าตลอดทั่วถึงกิเลสก็หลุดลอยไปหมด รู้แจ้งแทงตลอด โดยตลอดทั่วถึง ดังพระขีณาสพท่าน เป็นตัวอย่าง ในคำที่ว่าอริยบุคคลที่กล่าวมาทั้งนี้ มีอยู่กับทุกคน ที่ผู้สามารถปฏิบัติได้ตามหลักธรรมที่ท่านสอน และเบื้องต้นได้กล่าวถึงว่าธรรมจริงธรรมปลอม ธรรมปลอมก็คือธรรมที่เราจดจำออกมาได้ ยังปลอมสำหรับเราไม่ใช่เป็นสมบัติของเราแท้ แต่เมื่อ เข้าถึงความจริงมากน้อยเพียงไรนั่นแหละเป็นสมบัติของเรามากน้อยเพียงนั้น จนกระทั่งถึงเข้าจริง เต็มส่วนก็เป็นสมบัติของตนเต็มภูมิ ดังพระอรหันต์ท่าน แม้จะนั่งอยู่ต่อพระพักตร์ของพระพุทธเจ้า ก็ไม่มีปัญหาอันใดที่จะทูลถามพระพุทธเจ้าเพื่อจะแก้ไขปัญหาต่างๆภายในจิตใจ ของพระอรหันต์องค์นั้นๆเนื่องจากท่านสิ้นความสงสัยโดยสิ้นเชิงแล้ว ยกตัวอย่างเช่นพระอัญญตระภิกขุ ซึ่งบำเพ็ญธรรมถึงขั้นจวนจะสุดยอดอยู่แล้ว เกิดปัญหาข้อข้องใจภายในจิตโดยเฉพาะ จะไปทูลถามปัญหาพระพุทธเจ้า พอไปถึงใต้ถุนพระคันธกุฎีฝนก็ตก จะขึ้นทูลถามก็ไม่ได้เลยยืนอยู่ใต้ถุนกุฎีนั้น เวลาฝนตกก็สังเกตดูน้ำฝน ที่หยดย้อยลงมาจากชายคามากระทบกับน้ำที่มีอยู่ข้างล่าง ตั้งเป็นต่อมเป็นฟองขึ้นมาแล้วก็ดับไปดับไปท่านก็พิจารณาย้อนเข้ามาสู่ สังขารธรรมคือความคิดความปรุงของใจ ปรุงทั้งดีทั้งชั่วกลางๆประเภทใดก็ตามมีการเกิดขึ้นและดับไปในลักษณะเดียวกัน และมีสาเหตุมาจากไหนท่านก็พิจารณาย้อนเข้าถึงจนกระทั่งถึงสาเหตุต้นตอ แล้วได้บรรลุธรรมเสียในสถานที่นั้นพอฝนตกหยุดเท่านั้นท่านก็กลับไปกุฏิ ไม่ไปทูลถามพระพุทธเจ้าอีกต่อไปเพราะสิ้นสงสัยแล้วนะ นี่คือความจริงเมื่อเข้าถึงผู้ใดแล้วก็เหมือนกัน หรือว่าผู้ใดจะรู้จะเห็น เพราะเป็นธรรมเหมือนกัน ไม่มีอะไรผิดแปลก แตกต่างกันเลย การสอนธรรมของพระพุทธเจ้าจึงมุ่งเพื่อผู้ นับถือศาสนาและเชื่อตามหลัก ศาสนธรรมของท่าน ให้ได้รับประโยชน์ จากการนับถือจากการปฏิบัติของตนจริงๆ ตามขั้นตามภูมิจะเป็นฆราวาสก็ตามเป็นพระก็ตามท่านสอนให้เหมาะสมกับขั้นภูมินั้นๆ ฆราวาสก็ไม่ปิดกั้นเรื่องมรรคผลนิพพาน มีสิทธิที่จะรู้จะเห็นได้เช่นเดียวกันกับพระ เพราะเรื่องธรรมไม่มีกฎเกณฑ์ ประจำเพศ เหมือนเรื่องศีล ศีลนี่มีกฎเกณฑ์ประจำเพศ เป็นกฎข้อบังคับประจำเพศแต่ธรรมนั้นมีอยู่ทั่วไป ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายการพิจารณาถูกต้องตามธรรมที่ทรงสอนไว้แล้วนั้นก็สามารถจะรู้ได้เช่นเดียวกับพระ ในครั้งพุทธกาลก็ปรากฏว่า อุบาสกสิกาบริษัทนี้ได้บรรลุมรรคผลนิพพานจำนวนไม่น้อยเหมือนกัน แต่ตกมาสมัยทุกวันเราทุกวันนี้มันมีแต่ชื่อ แม้กระทั่งพระก็มีแต่ชื่อ ได้ยินแต่ชื่อของมรรคผลนิพพานได้ยินแต่ชื่อสมาธิ ได้ยินแต่ชื่อปัญญา องค์ของปัญญาองค์ของสมาธิแท้ไม่ปรากฏ องค์ของมรรคผลนิพพานแท้ไม่ปรากฏ มีแต่ชื่อ ได้ยินล่ำลือตั้งได้ยินตั้งแต่ท่านล่ำลือกันว่าท่านบรรลุมรรคผลนิพพาน ตัวของตัวเองล่ำลือตั้งแต่ความขี้เกียจอ่อนแอ มักง่ายท้อแท้ มีน้ำซ้ำยัง ตำหนิหรือปฏิเสธเพื่อมรรคผลนิพพานหมดเขตหมดสมัยไปแล้ว ถ้าปฏิบัติอย่างไรก็ไม่ได้ ก็เป็นผู้ตั้งตัวเป็นผู้วิเศษขึ้นมา แล้วเพื่อให้คะแนนหักคะแนน ผู้ปฏิบัติ พระศาสนาเสียอีก ก็ยิ่งให้เห็นชัดลงไปว่า คนเช่นนั้นเป็นอย่างไรบ้าง เพราะไม่เคยปฏิบัติศาสนธรรม ไม่เคยถึงจิตถึงใจแล้วทำไมจะไปทราบว่ามรรคผลนิพพาน หมดเขตหมดสมัยได้ด้วยเหตุประการใด ตัวเองยังไม่เคยปฏิบัติ ต่อศาสนานั่นเลย เพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้จึงยกให้เป็นข้อพิสูจน์สำหรับตัวเราเองทุกคน พระพุทธเจ้าให้ความเสมอภาค ศาสนธรรมนี้ให้ความเสมอภาคแก่บรรดาสัตว์ โลกทั่วๆไปที่มีความสามารถจะประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมของพระองค์ท่านได้มากน้อยเพียงไร ให้นำไปประพฤติปฏิบัติเราอยากเข้าใจว่าศาสนานี้มีอยู่ในวัด อยู่กับพระกับเณร อยู่ตามโบสถ์ตามวิหารตามคัมภีร์โบราณต่างๆโดยถ่ายเดียวจะเป็นความเข้าใจผิด ความจริงศาสนธรรมก็เป็นเครื่องสอนจิตใจมนุษย์มนาเทวดาทั้งหลาย ให้ละชั่วทำดี การทำชั่วทำดีนี่ก็คือมนุษย์เรานี่เป็นจอบ ไม่มีใครที่จะเฉลียวฉลาดทำชั่วทำดีได้ยิ่งกว่ามนุษย์ มนุษย์จึงเป็นภูมิที่เหมาะสมกับศาสนธรรมที่พระองค์ท่านจะประทานไว้ แล้วก็ประทานไว้กับมนุษย์เรา ให้ประพฤติปฏิบัติ ผลก็คือก็เราเองเป็นผู้จะได้รับ พระพุทธเจ้าไม่ได้มาแบ่งสรรปันส่วนอันใดกับพวกเราเลยทั้งที่ประทานโอวาทไว้ เพราะประทานไว้ด้วยพระเมตตาล้วน การนี้อัตภาพนี้ของเรา เป็นการเป็นอัตภาพที่เหมาะสมอย่างยิ่งต่อศาสนธรรม คือการบำเพ็ญ เราจะไปหาเวลา การสถานที่ มันเป็นเรื่องหลอกลวงตัวเองให้เสียไปเปล่าๆไม่เกิดประโยชน์อันใด การกระทำคุณงามความดี เราเป็นผู้กระทำเพราะเราต้องการผลคือความสุขความเจริญ ทำที่ไหนเราทำได้ทั้งนั้นถ้าอุบายของเราทันกับกิเลส ซึ่งเป็นเครื่องหลอกลวงมาเป็นประจำ สถานที่นั่นดีสถานที่นี่ไม่ดีเวลานี้ไม่เหมาะเวลานั้นไม่ควร วัยนี้ไม่เหมาะสม วัยโน้นถึงค่อยทำ มีแต่เรื่องหลอกเรื่องลวง ใครเป็นเรื่องของกิเลสแล้วมันเหมาะสมทุกเรื่องนั่นแหละ เพราะเราเชื่อมัน แล้วไม่เคยเห็นกิเลสว่าเป็นข้าศึกต่อเราเราจึงต้องคล้อยตามและเชื่อโดยลำดับลำดา เมื่อยกธรรมะของคำสั่งสอนของเจ้าเป็นเครื่องเทียบเคียงแล้วเราก็จะเห็น ว่ากิเลสกับธรรมนี้เป็นคนละอย่างและเป็นข้าศึกกันด้วยซึ่งมีอยู่ภายในหัวใจของเราคนเดียวกัน เราก็มีทางที่จะแยกแยะสิ่งเหล่านี้ออก กำจัดสิ่งเหล่านี้ได้ ความดีก็ปรากฏขึ้นที่ใจของเราได้ เช่นเดียวกับครั้งพุทธกาล หากว่าเราไม่สามารถที่จะบรรลุถึงจุดหมายปลายทางคุณงามความดีที่สร้างมานี้ก็ คือใจนั่นแหละ เป็นสถานที่ เก็บ รักษาสมบัติคือคุณงามความดีทั้งหลายไว้ไม่มีภาชนะใด ที่จะเหมาะสมยิ่งกว่าใจ ที่จะรับอัตรับธรรมรับบุญรับกุศลรับบาปรับกรรมอะไรก็คือใจ นั้นใจจึงสำคัญที่ ควรได้รับการอบรม ให้รู้วิธีปฏิบัติต่อตัวเอง เกิดมาเราก็พึ่งบุญจะตายไปเราจะพึ่งอะไร เราก็ต้องพึ่งบุญเหมือนกันบุญคือความสุขเราหวัง ความหวังต่อความสุขความเจริญนั้นมีอยู่ด้วยกันทุกคนนะ และตลอดเวลาด้วย ความทุกข์ไม่ต้องการเลย เมื่อเป็นอย่างนั้นก็ให้เห็นความให้ทราบความหวังของตนและพยายาม ส่งเสริม ความหวังด้วยการปฏิบัติดีแล้วเราจะได้สมหวัง ในวันหนึ่งแน่นอน พ้นไปไม่ได้ เพราะธรรมเป็นของจริง จริงเรื่อยมาตั้งแต่พระพุทธเจ้า เริ่มประกาศศาสนธรรมที่แรกจนกระทั่งปัจจุบันนี้และยังจะจริงตลอดไป ถ้าคน นำมาปฏิบัติให้จริง ทุกสิ่งทุกอย่างจะปรากฏความจริงขึ้นภายในใจของผู้ปฏิบัติ เว้นผู้ที่ไม่ปฏิบัติและไม่สนใจเสียเท่านั้น จะอยู่กับความจริงจนกระทั่งวันตายกี่กัปกี่กัลป์ก็ไม่ทราบว่าความจริงเป็นเช่นไร คงเช่นเดียวกันกับ ทัพพีอยู่กับแตงนั่นแหละแล้วคนปนเปกันอยู่ทั้งวันทั้งคืนก็ไม่รู้รสชาติของแตงว่าเป็นเผ็ดเค็ม ประการใดบ้าง สู้ลิ้นที่อยู่ไกลๆก็ไม่ได้นั่น เอาตรงนี้ ให้เป็นลิ้นทุกคนให้รู้รสของธรรมเพราะธรรมสำหรับสัมผัสหัวใจเป็นที่สถิตก็คือใจ ภาชนะที่เหมาะสมแก่ธรรมก็คือใจให้พยายามปรับปรุงจิตใจของเราให้ดี ใจเป็นสิ่งที่มีเจ้าของคือสติปัญญาเป็นคอยเป็นผู้ควบคุม มันจะผาดโผนโลดเต้นไปไหนมีสติปัญญาเป็นเครื่องหักห้าม เหนือสติปัญญาไปไม่ได้ ถ้าเราจะปล่อยให้เป็นไปตามอำเภอใจเป็นไปตลอดเวลาไหลลงไปเรื่อยเช่นเดียวกับน้ำที่ไหลลงสู่ที่ต่ำ จะให้มันไหลขึ้นไป เป็นภูเขามันเป็นไปไม่ได้จะต้องมีเครื่อง ผลักดันขึ้นไปถึงจะขึ้นนี่ก็เอาสติปัญญาเป็นเครื่องผลักดัน จิตใจขึ้นจาก สิ่งที่ต่ำตามทั้งหลาย ให้ขึ้นสู่ความดีที่เรียกว่าสูง เราทำได้ด้วยกัน ขอให้มีความเชื่อความเลื่อมใสในศาสนธรรมเท่านั้น ฝืนได้อย่างอื่นเรายังพอฝืนได้ยังทำได้ทุกอย่างลำบากเรายังทำได้ทำไมการประพฤติธรรมเพื่อตัวเอง เป็นอันดับแรกทำไมเราทำไม่ได้ต้องหาอุบายพร่ำสอนตัวเอง มันก็เป็นไปได้นะการแสดงธรรมก็เห็นว่าเพียงแค่นี้